สวัสดีค่ะ อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ พี่ยอดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะ ไงพี่ยอด ทักทายหลังเลขออก <laughs> โอ้ย น้องแฝด น้องแฝด คือคักแท้ น้องแฝด คักขนาดเนาะ นี่ไง น้องแฝดพี่ยอด
ครับ
ให้ 59 เนาะค่ะ 597 แม่น้องแฝดฝัน และแอดก็เขียนว่า 56 เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ เข้าบนเข้าล่างเลย นี่ค่ะ น้องแฝดนี่เผลอไม่ได้เหมือนกันนะนี่
ครับ
นี่ค่ะ เมื่อกี้เขาคนไปเน้นซะ 8 เนาะ เน้น 8 ปรากฏว่า 9 มา 9 กับ 6 มาหนักๆ เลยน้องวันนี้เนาะ
ครับ
เลขน้องแฝดให้แม่นาทีโค้งสุดท้ายเนาะ แม่น้องแฝดฝันเนาะ เพิ่นได้ 597 เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
597 เราก็มาตัดออก 97 67 แล้วก็ 59 95 เนาะ 56 65 แต่ว่าตัดตรงตัวเลย 59 ออกล่าง แล้วก็ 56 65 นี่ มาบนเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็น 599 หรือตรงนี้นะ 59 อีกตัวนะ โอ้ย
ครับ
9 กลับหัวเป็น 6 ก็นั่นอยู่เนาะ บนล่าง งวดนี้ แม่น้องแฝดมาหรือยังเอ่ย
ยังเลยครับ ยังเลย รอดูประมาณ 2-3 วันเองมั้งครับ ตอนนี้ก็ติดต่อยังไม่ได้เลย ไม่รู้เขาติดธุระอะไรครับ
อ๋อ ก็ติดการติดงานเนาะ คนเราก็มีงานมีการทำ
ครับ งานก็เยอะ
เออ เอา พี่ยอด เอาแนวทางของพี่ยอดก่อนเนาะ อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์
ครับ ครับ พร้อมหรือยังครับ
สูตรคำนวณเนาะค่ะ กำลังเขียนเนาะค่ะ
ครับ
16 ตุลา 67 นะคะ
ครับ
ค่ะ มีสายเข้าอ่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งโทรมาเด้อ
<laughs>
เพราะว่ามันรับไม่ได้
นั่นแหละ เสียงกระดิ่งมาพูดไม่ได้ยินเลย มีแต่กระดิ่งเข้า
<laughs> มีแต่กระดิ่งเข้าเลย
ครับ
แนวทาง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ บุรีว่าซั่น ลืมลำอีกละ อาจารย์ยอดเซียนบุรีพะนะ ลำลืมไหม ถ้ามาลำหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้เลยว่าอยู่ทางที่ไหนนะ คนอยู่จังหวัดอะไรเนาะถ้าลำอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ ก็ มีคนเขาถามเยอะเหมือนกันว่าอาจารย์ยอดอยู่ไหนว่าอยู่อำเภออยู่ประโคนชัยบุรีรัมย์แบบนี้
จ้ะ
ครับ
ว่างๆก็มาเที่ยวหากันเด้อมา
อำเภอประ ครับ
เยี่ยมอาจารย์ยอดได้เนาะค่ะ ประโคนชัยก็ไม่ไกลเลย พอเลี้ยวขวาจากไอ้นี่เข้าไปอ่ะ
ครับ
ก็
ครับ
นางรองนะ
ครับ
ถึงอำเภอนางรอง
อยู่ทาง ครับอยู่ทางทิศตะวันออกอำเภอนางรองครับสายเดียวกันเลยตรงกันเลย
จ้ะ อาจารย์ยอดใจดีเนาะค่ะ เมจิกไปใส่ละ วิ่ง พี่ยอดวิ่งบนอะไรพี่
ครับ วิ่ง ครับวิ่งบน9ครับ
บนวิ่ง9เนาะค่ะ
ครับล่างวิ่ง4ครับ
เดี๋ยวก็ไอ้4ค่อยเอาที่หลังเนาะค่ะ จับกี่ตัวก่อน
ครับ จับคู่ จับ3ตัว593
3ตัวมี593ค่ะ
ครับแล้วก็594
594ค่ะ
ครับทีนี้ก็
2ตัว
สอง เน้นทั้งสองหางเลยสามตัวนี่สองตัวก็93 94ตัวเน้นครับ
ค่ะ
และตัวรองตัวกันก็คือ55
เดี๋ยวนะคะ2ตัวมีอะไรบ้างเอ่ย
93 94แล้วก็55ตัวกันนอกนั้นก็ตัวเน้น
93
ครับ
94
ครับ
93 94แล้วก็55เหรอคะ
ครับ ครับ55ตัวกันครับ
93 94
93มีตัวเน้นครับ
ตัวเน้นแล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็48เม็ดเดียวล่างครับ
48นะคะ
ครับแล้วก็ให้
ตัว กัน 55
ซื้อบนล่างด้วยครับครับ บางที่ให้ล่างออกบนก็ไม่แน่ครับเราก็ต้องกันไว้กัน สองตัวนี้ให้ซื้อบนล่างทั้งหมดเลยครับ
ค่ะวิ่งล่างอะไรนะพี่
วิ่งล่าง4ครับ
ล่างวิ่ง4เนาะค่ะ
ครับ
วิ่งล่าง4ตัวที่ให้มาก็จะเป็น48เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะบนวิ่ง9เม็ดเดียว
ครับ
นะคะนี่แนวทางรัฐบาลไทย
8 48 นี่ ครับ48นี่ให้ขึ้นบนขึ้นล่างด้วยนะครับ
ค่ะ593กับ594นี่เน้นพอกันใช่ไหมคะพี่ยอด
ครับครับเท่ากันครับ
อ๋อ
ถ้า
รักเท่ากันค่ะ
ครับรัก เท่ากันแล้วก็ถ้า FC ท่านใดอยากจะเอาไปหยิบซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ตอนนี้ก็ ลอตเตอรี่รัฐบาลอะไรนี่กำลังจะออก วางขายแล้วครับ ก็สามารถไปหยิบซื้อได้ทุกตัวที่ให้ไปนะครับ
ค่ะ ก็คือ
ครับเพราะว่าเป็นแนวทางนะครับ แค่ไม่ได้ไปให้สนับสนุนอย่างอื่น ให้สนับสนุนรัฐบาลครับ
สนับสนุนลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
ให้ซื้อลอตเตอรี่หรือรัฐบาลของไทยเราเนี่ยแหละครับ
นี่เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ นี่ค่ะ 16 ตุลาคม 2567 บนวิ่ง 9 เม็ดเดียวเนาะค่ะ สามตัวมี 593 594 อันนี้ก็เน้นทั้งคู่เลยเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ เน้นทั้งสองชุดเนาะ
ครับ
ส่วนสองตัวมี 93 94 48 55 เนาะค่ะ เน้นที่ 93 กับ 94 เนาะค่ะ ส่วน 48 นี่เป็นล่างเนาะค่ะ บนล่างคือไปได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง ส่วน 55 นี่เป็นตัวกันเนาะค่ะ ล่างวิ่ง 4 เม็ดเดียวเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
จ้ะ พี่ยอดฝันหรือยังงวดนี้
ยังเลยครับ ฝันไม่ค่อยแม่นเลย ฝันได้ก็ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าออก
<laughs> ไม่แน่เนาะ บางทีบางอย่างอ่ะ ฝันงวดที่แล้วอาจจะออกงวดนี้ก็ได้เด้อ บางทีก็เป็นได้หมดเนาะ
ครับ
ส่วนเลขแนวทางค่ะ
แนวทางของเด็กแฝดหรือแม่เด็กแฝดเนี่ยรอดูอีกประมาณ 2-3 วันอีกมั้งครับ คือว่ายังไงก็ต้องได้แน่นอน
ค่ะ คนที่รอนะคะ รอของแม่น้องแฝด พิมพ์คำว่ารอไว้เด้อค่ะ FC ของน้องแฝดมาแล้วเด้อ เริ่มเข้าแล้วเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้
ถ้ายังไงได้ปั๊บผมจะโทรบอกคุณโจพารวยทันทีเลยครับ
ค่ะ อันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ อุ้ย สุดยอดจริงๆ เลยเนาะ ของน้องแฝด 3 ใครรอน้องแฝด 3 กดคำว่ารอไว้เนาะค่ะ คอมเมนต์คำว่ารอไว้เนาะค่ะ ก็เอาของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ไปดูก่อนเนาะ แนวทางสูตรคำนวณค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับ ก็สูตรคำนวณก็เอาไปหยิบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะครับ ตอนนี้กำลังจะวางขายแล้ว
ค่ะ เอา พี่ยอดอวยพรให้ FC หน่อยค่ะพี่
ครับ ก็อาจารย์ยอดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามช่องโจพารวย แล้วก็อาจารย์ยอดเด็กแฝดของหลานของอาจารย์ยอดนะครับ และแม่ของเด็กแฝดก็ไม่ทอดทิ้ง FC ทุกท่าน เพราะว่าอยากจะช่วยให้คุณโจเป็นสะพานบุญให้ทุกงวดไป แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจคิดนะครับ แล้วก็สำหรับ สูตรรัฐบาลวันที่ 16 ตุลานี้ก็ขออวยพรให้เอฟซีทั้งช่องโจพารวย ให้มีโชคกันทั่วหน้ายกช่องเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่ยอด อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ แนวทางฝากลงช่องของโจพารวยเนาะค่ะ ทั้งของน้องแฝด 3 แล้วก็ของอาจารย์ยอดเองเนาะค่ะ เป็นสูตรคำนวณ ก็ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ